สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับคุณครูแพรวาในช่วงนิทานแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะว่าอาหารอะไรบ้างที่ทำมาจากข้าว เด็กๆคนไหนทายได้เยอะที่สุดมารับดาวคนเก่งจากคุณครูแพรวากันได้เลยค่ะ ในช่วงนิทานแสนสนุกวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปรับชมนิทานกับพี่กระต่ายนั่นเอง นิทานเรื่องนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับข้าว อาหารที่นำมาประยุกต์ได้ทั้งคาวและหวาน ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมนิทานกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมการเล่านิทาน เรื่อง ฉันชอบกินข้าว ข้าวของไทยเราเอาไปทำอาหารอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ ฉันชอบกินข้าวที่เป็นเส้นยาวๆ ขนมจีน เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นหมี่ ฉันชอบกินข้าวหลาม ข้าวหลามอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเม่าคลุก ข้าวเม่าคลุกอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวตัง ข้าวตังอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวเกรียบว่าว ข้าวเกรียบว่าวอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวต้มน้ำวุ้น ข้าวต้มน้ำวุ้นอร่อยจังเลย ฉันชอบกินข้าวจี่ ข้าวจี่อร่อยจังเลย และพวกเราก็ชอบเล่นลีลีข้าวสาร สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกจังเลย
ข้าวหลาม ข้าวเม่าคลุก ข้าวตัง ข้าวต้มมัด ข้าวเกรียบว่าว ข้าวต้มน้ำวุ้น และข้าวจี่ สารพัดเมนูขนมที่ทำมาจากข้าว ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ ขนมจีนก็ด้วย ว้าว ของโปรดคุณครูแพรวาทั้งนั้นเลย สัปดาห์หน้าคุณครูจะมีนิทานสนุกๆอะไรมาฝากเด็กๆนั้น อย่าลืมติดตามนิทานสนุกกับคุณครูแพรวาสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ